สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ๊กจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายนะคะ กระชับกล้ามเนื้อก้น ต้นขานะคะ บริเวณด้านหลัง จะมีทั้งหมด 3 ท่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูท่าที่ 1 กันเลยค่ะ หากใครดูแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ ถ้ากดแชร์ด้วยน่าจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะให้เราตั้งเข่านะคะ เป็นท่าแมว จากนั้นวางมือค่ะ กว้างนิดนึงประมาณเท่าช่วงหัวไหล่ของเรา หลังไม่แอ่น ให้เราแขม่วท้องแล้วปรับหลังของเราให้ตรงตลอดเวลา เข่าวางเท่าช่วงสะโพกค่ะ ปลายเท้าวางราบ จากนั้นค่ะให้เหยียดขาขวาไปข้างหลัง แล้วยกขึ้นมาระดับเดียวกับสะโพก แล้วเหยียดแขนซ้ายไปด้านหน้านะคะ แบบนี้ ค่ะเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งนะค่ะ หายใจเข้านะคะ ให้ดึงข้อศอกและเข่ามาหากัน หายใจออกให้เหยียดขาและแขนออกไป หายใจเข้าดึงเข้ามาเขม่วท้อง หายใจออกเหยียดออกไปตรง หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้าทางจมูก และหายใจออกทางปาก หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้าเกร็งหน้าท้อง หายใจออกยืดออกไปเกร็งก้นหน้าท้อง หายใจเข้า และหายใจออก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 ค้างไว้ 4 3 2 1 และก็ลดมือซ้ายลดเข่าขวาลงวาง เปลี่ยนข้างค่ะ ถอยขาซ้ายไปข้างหลัง เหยียดแขนขวาไปข้างหน้า ค่ะ เก็บหน้าท้องเกร็งท้องไว้ตลอดเวลา หายใจเข้า ออกยกขาขึ้นมา แล้วเกร็งก้นไว้เลยค่ะ ค่ะ หายใจเข้าดึงเข่า และศอกมาหากัน หายใจออก 1 หายใจเข้า ออก หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะหายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกเกร็งก้นไว้ยืดขาให้สุดอีกสองรอบหายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกค้างไว้ค่ะยืดขาให้ตรงคว่ำสะโพกดีๆกดหัวไหล่4 3 2 1และก็คลายค่ะวางมือวางเข่านะคะกดสะโพกนิดนึงแล้วก็หมุนข้อมือค่ะ ค่ะและต่อไปเป็นท่าที่2นะคะเราจะนอนคว่ำลงไป เหยียดแขนขวาไปข้างหน้างอเข่าข้างซ้ายเอามือซ้ายจับปลายเท้านะคะ ค่ะเกร็งหน้าท้องเกร็งก้นหายใจเข้าจมูกและออกปากหายใจเข้าหายใจออกให้ยกต้นขาสองข้างขึ้นมาขาขวายืดขาซ้ายงอนะคะยกอกขึ้นมาให้พ้นจากพื้นแล้วลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ออก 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 เข้า และออกค้างไว้4 3 2 1และคลายค่ะลดลงปล่อยเท้าเลย เปลี่ยนข้างนะคะสลับเหยียดแขนข้างซ้ายไปข้างหน้า ค่ะงอเข่าข้างขวานะคะทำเหมือนเมื่อกี้เลย ค่ะเกร็งหน้าท้องเกร็งก้นไว้ก่อนนะหายใจเข้า หายใจยกต้นขายกตัวขึ้น1ลง ขึ้นอัพ อีกทีหนึ่ง แล้วก็ค้างไว้ค่ะ 4 3 2 1 และคลายลดลง ค่ะขยับตัวขึ้นมานะคะคลายหลังนิดนึงชายโพสก่อน ก้มศีรษะลง ค่ะและท่าต่อไปนะคะเป็นท่าที่3นะคะเราจะนอนเอนนอนลงไป ค่ะขยับขาให้กว้างนะคะประมาณเท่าช่วงสะโพกของเราหรือกว้างกว่าเล็กน้อยค่ะจากนั้นหงายมือวางที่พื้นวางศีรษะให้ตรง ศีรษะตรงๆนะค่ะจากนั้นให้ยกขา จากนั้นให้ยกก้นขึ้นมากับยกหลังขึ้นมาให้พ้นพื้นนะคะแบบนี้ยกขาขวาขึ้นด้านบน ค่ะ10 ครั้งนะเข้าให้ drop ก้นลงดันขึ้นออก เข้า ออก ครั้งสุดท้ายค่ะค้างไว้ 4 3 2 1 และก็คลายค่ะลดลง วางเท้าข้างขวาเลยสลับข้างนะคะค่ะปล่อยมือตามสบายนะยกก้นยกหลังขึ้นมาก่อนเกร็งก้นไว้นะคะเกร็งก้นไว้ตลอด ยกขาข้างซ้ายขึ้น ค่ะหายใจเข้า ออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะรอบสุดท้ายมายกแล้วค้างไว้ 4 3 2 1แล้วก็ลดลงวางสะโพกวางเท้าลงเลยค่ะ กอดเข่าสองข้างนะคะดึงขึ้นมาขยับขวาซ้ายนิดนึง